เซ็ตร้อนแรงต้อนรับสงกรานต์นะครับเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ครับ ก็เป็นความตั้งใจครับเป็นความตั้งใจที่จริงๆอ่ะแฟนคลับเขาอยากให้มีผลงานร่วมกันจะเป็นละครก็แล้วแต่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่อยากให้
อืม
มีมาร่วมกันสักหนึ่ง งานอะไรเงี้ยพี่หนิงก็เลยคิดโปรเจกต์มาให้แล้วก็ได้ด้วยความโชคดีครับ <laughs> พี่เหม่อนะ <laughs> เหมือนพี่เหม่อ ครับก็เลย
หรือว่าใช้โดรนถ่าย
ความโชคดีก็คงได้พี่ใหญ่แหละครับได้พี่ใหญ่อามาตย์มาเป็นคนถ่ายให้ซึ่งการถ่ายแฟชั่นแบบนี้ก็ต้องไว้ใจพี่ใหญ่
อืม
แล้วเราก็เกิดคือมันก็ ทำลายกำแพงบางอย่างในใจตัวเองเพราะเราก็เป็นคนขี้อายหน่อยในเรื่องของการแบบถ่ายถอดทั้งหมดอะไรเงี้ย
อ๋อคือ
มาค่ะมาค่ะคุณแม่ค่ะมาค่ะ
แป๊บนึงเหมือนนักข่าวในละครเลยอะ
ฮะ
เออ
มาค่ะแน่นอนจังหวะไม่ดีเลย
อ๋อคือ
เออ
ปกติไม่เป็นคนไม่กล้าถอด
ไม่กล้าถอดครับไม่กล้าถอดถ้าจะถอดก็ต้องแบบว่ามีที่แบบปลอดภัยหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าที่นี่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ที่นี่ปลอดภัย
ถอดได้เลยค่ะ
กันเองเหรอกันเองจริงๆตอนนั้น
พี่ช่วยแผนภาพหาทุกคนเลยเห็นทั้งหมด
จริงๆจริงๆจริงๆตอนนั้นเขาให้
ถอดเลย
concept มาว่าอะไร
เป็นสงกรานต์ คอนเซปต์แนวแบบสงกรานต์แบบเปียกๆโอแบบ
ทำแฉะๆอย่างนี้เหรอบ้าง
ทำ ใช่ครับประมาณอย่างนั้นแล้วทีนี้ก็พี่ใหญ่ก็รู้สึกว่าลองผ้าขาวม้าไหมเพราะเข้มก็เป็นคนอีสานอะไรเงี้ยก็ลองโชว์ในเรื่องของผ้าไทยบ้านเราดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก็เลยลองหา
อ่า
อืม
กันดูครับ
อ่า
พอถ่ายออกมาภาพดูดีมากครับ
หล่อมากแต่ว่าการถ่ายภาพมีหลายอย่างทำไมเลือกภาพแบบแนวเซ็กซี่
จริงเราก็ ผมจริงๆผมอายผมเขินเอาจริงๆแล้วพอมาเป็นพี่ใหญ่พอเป็นพี่หนิงแล้วก็ดูความตั้งใจแล้วก็ได้ถ่ายก่อนถ่ายแล้วก็ดูก่อนว่าถึงความแบบมันเป็นดูเหมือนศิลปะมากกว่าภาพนูดหรือว่าภาพโป๊อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ดูโป๊มันดูเป็นศิลปะมากกว่า
จริงๆตอนนั้นคือพอถ่ายแล้วมันต้องมีการ fit firm หุ่นก่อนถ่ายยังไงบ้าง
ก่อนครับคือเขาก็ให้โจทย์มา2 อาทิตย์ ในช่วงที่ผมก็กำลัง ดำน้ำอยู่เยอะเหมือนกันช่วงนั้นก็โอเคครับเดี๋ยวผมรีบรีดให้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์อะไรที่มันน่าสนใจที่ทำให้เรา
อืม
ต้องได้โชว์ต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ให้มันมีโครงให้มันมีรูปร่างที่ดีมันจะได้ไม่เสียเวลากับผู้ใหญ่ด้วยไม่เสียเวลาพี่ใหญ่ที่เขาตั้งใจอยากจะทำให้ด้วยพี่หนิงด้วยอะไรเงี้ยครับ พอไปอยู่กับมุกก็รู้สึกว่าเซ็กซี่มากครับเซ็กซี่มากภาพออกมาดูดีเลยทีเดียวแต่มันไม่ได้หมดแค่นั้น ต้องถามพี่หนิงอ่อน
อุ้ย
ใช่ครับ
ค่อยๆปล่อยออกมาอีก
มีหลายเทศกาลเหรอฮะ
เออ เออ
มีหลายเทศกาลมาก
วัน วันแรงงานเหรอ
มีหลายลุคมาก
วันแรงงานไหมลุกแรงงาน
ลุคอ๋ออันนั้นจะเหมือนจะมีนะ
อ่า
เหมือนจะมีนะจริงเหมือนจะมีใช่ใช่ใช่
เออเออ
เหมือนจะมี กว่าเยอะ
อ่า
กว่าเยอะ
เรียก
ก็เป็นทูพีซผู้ชาย
อ่า
คือ รองเท้ากับเกงใน
แป๊บนึงรู้ไหมว่ามันอยู่ใน YouTube ที่พูดมาเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเราเป็นพระเอกโกหกนะ fake news นะ
มีอันนี้มี แต่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงต้องรอดู
เออ
ต้องรอดูต้องถามการวางแผนของคุณหนิงเขาเพราะพี่หนิงน่าจะเก็บไว้ดูคนเดียวแล้วแหละตอนเนี้ย
โอ้โห อ่าเพราะ หลายคน
<laughs> ไม่กำลังแบบกำลัง
เพราะหลายคนมองว่ารูปที่ปล่อยมาทำไมจะต้องทำเบลอร์ก่อน
ทำเบอร์หมายถึงว่าปิด
เบลอช่วงล่าง
ปิดไว้ใช่ไหมผมไม่อยากโชว์เพราะผมก็เคยบอกกับพี่ๆไว้แล้วว่าผมอ่ะแอฟริกา
อ่า
ไม่ใช่ขนาดแต่สีผิว
อ่า
<laughs> แต่ก็เลยจริงๆก็มันก็มองเป็นศิลปะ พี่ใหญ่ก็ลองให้มันแบบดูแบบน่าสนใจมันคือ
อ่า
อืม
ศิลปะของที่ พี่ใหญ่ได้วางภาพไว้อะไรเงี้ยครับ
การถ่ายครั้งนี้คือเป็นการถอดเยอะที่สุดตั้งแต่ถ่ายแฟชั่นมาปะ
ที่สุดในชีวิตเลยครับ
อืม
เท่าที่ผมจำได้ที่ถอดเปลือยขนาดนี้ก็ประมาณ 7-8 ขวบที่ไปเล่นน้ำกับเพื่อน
อ่า
ใส่แค่กางเกงในแล้วก็เล่นโดดตามสะพานอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นมาก็
อ่า ไม่เคยโชว์เลย
แทบจะไม่ได้โชว์ให้ใครได้เห็น
เออ
ใช่ครับ
แล้วพอวันนี้ได้โชว์แล้วรู้สึกเป็นที่ประจักษ์ไหม
คิดว่าเป็นช่วงแนนตัวเอง
ตอนจะลงก็แอบไม่มั่นใจอยู่เพราะว่าก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะสู้คนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันลงด้วยความให้ทุกคนเป็นของขวัญให้กับทุกคนได้ที่ติดตามได้เห็นกัน
อืม เออ เออแล้วคิดว่าสู้ได้ไหมคะคนอื่น
และหุ่นอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอย่างอื่นผมก็พร้อมครับ
top five มา top five
อย่างอื่นคืออะไรคะ
ฮะอย่างอื่นผมก็สู้ได้ผมสู้ได้
top five อ่า
ไม่คิดว่าเป็น
มันคืออะไรเหรอ
ต้องไง
ช่วงหุ่นเราช่วงระยะเวลานี้มันดีที่สุดเท่าที่ไอ้นี่ไหม
ยังครับยังถ้าจริงๆก็บอกพี่หนิงไว้ว่าถ้าเกิดแบบจะเอาแบบชัดจริงๆก็ขอ2
อ๋อมันมีดี
เดือนเพราะผมเคยทำมาแล้วแล้วก็ส่งให้พี่หนิงดูแล้วว่าที่ผมเคยทำได้มันเป็นยังไง
อ๋อไม่เป็นไรรอ2 เดือนหน้าก็มีอีก
แสดงว่า เรียกว่า 2 เดือนจะแซ่บกว่านี้
แซ่บกว่ามันจะชัดกว่ามันจะ ลายกล้ามทุกอย่างมันจะลงตัวมากกว่า
หลายคนคาดหวังแล้วนะ
มันชัด
ฮะ
หลายคนคาดหวังแล้วนะ
เอออีก2 เดือนอยาก
มันยังไม่มีโปรเจกต์เข้ามานี่ถ้าเกิดว่าแบบมีโปรเจกต์เข้ามามี
เดี๋ยวแจ้งพี่หนิงเลย
เออเดี๋ยวแจ้งเริ่มเลย
ฮะ
วันมาฆะวันอาสาหะ
วันแม่
ได้หมด วันแม่เหรออ๋อ2
วันแม่
ครับ
เดือนพอดี
อีก2 เดือน
ถ้ามันมีอะไรที่มันทำให้เราแบบอยากจะตั้งใจทำเราก็จะทำให้ได้อะไรเงี้ยแบบมีโปรเจกต์มาสัก2
เออ
เดือนเดี๋ยวเริ่มทำนะเดี๋ยวเริ่มถ่ายโฆษณาก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้ที่แบบรู้สึก
โอ้โหกดดันพี่
ฮะ
เรา firm รอแล้ว
เรียกงานเรียกงาน
เออวันแม่ก็มาเลย
วันแม่ก็อาจจะมีนะก็ต้องถาม
เออถ่ายคู่กับพี่หนิงไงเออจะคิดให้เลยเนี่ย
ถ่ายคู่
ชวนแม่เซ็กซี่ด้วย
คอนเซปต์ เออชวนแม่มาเซ็กซี่
ชวนแม่เข้าวัด
เออ
เหรอครับ
เออ
ไม่เป็นไรเขาให้เขาเป็นคนตั้งโปรเจกต์ดีกว่าครับ
อ่ะแล้วพอรูปมันลงไปมีคนมาคอมเมนต์หรือมี
ให้พี่หนิง
direct มายังไงบ้าง
โอ้กระแสตอบรับดีครับกระแสตอบรับดีแล้วก็เพจ หลายๆเพจทั้ง เขาเรียกว่าหลาย
หลายประเภทหลายแนว
หลายประเภทเขาก็แบบเอาภาพไปใช้ขอภาพไปใช้เอาไปลงเพจของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เซ็กซี่กายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พ อ feedback
ภูมิใจไหมมันฮึกเหิมไหม
เอออยากจะถอดอีกไหม
feedback มันเป็นดีขนาดนี้
มันก็เขินอยู่ครับมันก็เขินอยู่แต่ก็รู้สึกดีที่ทุกคนชอบ
อืม
ไม่งั้นพี่ถามจริงพอถอดเงี้ยไปมันเวลาคนเจอหน้าเรามันเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเป้าหมายในการมองหน้าเราไหม
เออ
มองหุ่นก่อน
มันคงเป็นภาพในจินตนาการเขามั้ง
อ๋อ
อืม
ก็คงเป็นอย่างนั้นไปละ
ไหมอะที่มาถึง
แล้วพี่ตีมองอะไรอะคะ
อะไรนะมองที่จิตใจ
แปลกๆมีไหมแปลกๆไหม
ฮะ
มีไหมที่แบบมาถึงแล้วแบบเอ๊ะมองแบบ
ไดเรกแปลกๆหรืออะไรเงี้ย
นอกจากส่งไฟมาฟู่ๆอ่ะ
<laughs> ผมว่าไอ เขาเรียกอะไรนะไดเรกแปลกๆน่าจะมาจากพี่
อุ้ยฝั่งนู้นค่ะ
<laughs> อ๋อ
อะไรมาจากนี้ค่ะ
อ๋อ ไม่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นก็
มีไหมคะมีไหมพอตั้งแต่ภาพออกไปแล้วแบบมีข้อความแบบ
ยังครับยังหลายๆคนก็จะเข้ามาชมในเรื่องของภาพคู่แล้วก็ภาพเดี่ยวก็จะมีเข้ามาในคอมเมนต์ซะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยได้แบบว่า
อืม
DM เข้ามาหรือเราอาจจะไม่ได้เข้าไปดูหรือดูไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ
และอย่างภาพคู่มันสมความตั้งใจของเข้มมุกดาแฟนคลับที่เขารอคอยมา
เกินคาดครับถือว่าเกินคาดมากๆทุกคน เข้ามาดูด้วยความสุขแล้วก็ความฟินที่เขารอคอยต่อไปก็คงจะเป็นงาน meeting คู่แหละครับที่เรากำลังวางแผนกันต่อว่าเราจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ย
แสดงว่าอยากจะมีปีนี้
เราวางแผนเราคุยกันมาแค่คุยเฉยๆแค่คุยรูปแบบว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยเราคุยกันมานานแล้วครับแต่ยังไม่ได้ลงมือที่จะทำมันเพราะว่าด้วยระยะเวลาของเข้มและมุกยังไม่ตรงกันแล้วของพี่หนิงของผู้ใหญ่หลายๆคนที่ยังไม่ได้แบบว่าเอารายละเอียดมาคุยกันว่า มุมมองที่เราอยากจะได้ส่งให้กับแฟนคลับเนี่ยเป็นยังไง
แล้วจริงๆแฟนคลับเขา
ก็ต้องมารอติดตาม
request มายังไงบ้าง ในคู่ของเรา
เขาขอแค่แบบได้อยู่ได้เห็นเราอยู่ด้วยกันเห็นการพูดคุยกันได้เจอกัน moment ได้เห็นการเติบโตของเราทั้งสองคนเขาก็รู้สึกดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำตอบแทนเขามันก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ใช่ใช่
เข้มรู้สึกไงว่าเรือของเรามันก็ยังแล่นต่อไปทั้งที่ละครมันก็จบไปนานแล้ว
ดีมากเลยนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นเวลาหลังจาก ละครจบมาก็เกือบ3 ปีละ
อืม
เกือบ3 ปีแล้วพอเรามีงานคู่ในงานที่ผ่านมาคนก็ยังมาให้กำลังใจกันเต็มเลยมาเต็มแบบเกือบเต็มห้างเลยครับในวันนั้นก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันเยอะขนาดนี้แล้วก็เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมาเยอะขนาดนี้แค่แบบมาให้กำลังใจก็ดีแล้ว แต่พอผลตอบรับที่หลังจากที่เราได้ทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นเขาก็มาให้กำลังใจเยอะมากๆนะทุกวันนี้ก็ยังคงดำเนินไปในเรื่องของความเป็นเพื่อนในเรื่องของความเป็น เขาเรียกว่าให้คำปรึกษาที่ดีต่อกันไปเรื่อยๆกันระยะนี้ที่ดีไปเรื่อยๆ
กัลยาณมิตร
เราเป็น sexy guy เขาเป็น sexy girl เหมือนกันเราเห็นภาพแล้วเป็น
อันนั้นยังน้อย
จริงเหรอ
โอ้โห
นะมา
มี
แปล
spoil ดิ
มากกว่านั้นอีกเห
ว่าเดี๋ยวนะ
มัน
รอ
แปล
ยังไงอะ
ว่าเราเห็นภาพ
เออ
มันขนาด
มัน
เซต
ไหนคะ
มันมากกว่านั้นอีกเหรอ
เดี่ยวเขาด้วย
เข็ดฟันขึ้นมาทันทีเลย
ผมว่าประเทศเราเอาไม่อยู่
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
ประเทศเราเอาไม่อยู่
ไม่ร้อนเราต้องเดือดแล้วใช่ไหม
อุณหภูมิเท่าไหร่ฮะตอนนี้
เออประมาณใส่ 40
38
สี่สิบ
30 มุกน่าจะพุ่งไป70
อ่ะ 42
80ถึง 100
โอ้โห
ทำไมลองสเก็ตภาพไปที่ภาพในฝันที่แบบว่าที่เราเห็นรู้สึกว่ามันร้อนแรงมากของมุก
ความเดือดดัน พอแอบมองแอบแบบ แอบมองอะไรเงี้ย
อ่า
แอบมองก็
ดูท่า
ไม่ต้อง
โอ้โห
เหมือนตั้งใจมากกว่านะ
แอบแล้ว ถ้าจะแอบยัง
เ
ไม่ ลอง react ซิว่าภาพที่
ออพอเห็นของมุกแล้วมันต้องทำหน้าไง
คนเห็น มันจะ
เราเป็นนักแสดงนะ
แฟนๆอ่ะ react ให้
แบบ โอ้โหถ้าเกิดว่า ทุกเพศทุกวัยใครเห็นก็ต้องเสียวท้องน้อย
อ่า
ใช้คำว่าทุกเพศทุกวัยอนุบาล 3เหรอ
ดูไหมดูไหม
จริง
เออมันว้าวเลยเหรอมันว้าวสุด
มันโอ้โหมันเสียวท้องน้อยเป็นเมลอนเลย
ยังไงเห็นอ่ะพอเห็น
ๆเมลอนเหรอ
จริง
ขอ react ขอ
มุกอ่ะ มุก
ฮะ
ทำ
react ขอ
อยู่ข้างหน้า
เซ็กซี่เลย
react ขอ react
แบบ
react ดิ
ขอ react ขอ
มุกอยู่ข้างหน้าอ่ะเห็นเซตมุกแล้วยังไง
react picture เห็น
เดี๋ยวมันจะมองหน้ามุกไม่ดีนะ เดี๋ยวมุกจะรู้สึกไม่ดีกับผมนะพอผมทำแล้วมันจะกลายเป็น โอ้ผมจะโดนด่าเดี๋ยวจะโดนด่าเดี๋ยวเจอหน้ามุกก็โดนแล้วอีเข้มแล้วโดนแล้ว
เออ
จะโดนแล้ว
แต่ว่าคือความเซ็กซี่เขาคือเต็มร้อยเกินร้อย
โอ้โหเกินครับเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมี ต้องรอติดตามต้องไปถามคุณหนิงถาม
แล้วแบบเราชอบไหมเวลาแบบเห็นเขาในมุมเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ในลุคนี้
ดีครับในวันนั้นมันก็มีเหตุเหมือนกัน ถ่ายภาพจนขาสั่น มุกอะ
ใช่ค่ะ
ลุกไม่ขึ้นเลยได้นวดกันอยู่แบบเป็นเกือบเป็นชั่วโมงอะ
อะไรไม่ลุกอะไรไม่ลุกเลยถึง
เกรงมากเหรอ
ลุกไม่ขึ้น
มันเป็นท่าที่ มันยากมั้งครับมันต้องโชว์อะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาดีไซน์ออกมา
แป๊บนึงอะไรสักอย่างกันเลยวะ
โชว์อะไรสักอย่าง
ความเซ็กซี่เซ็ก
โชว์ท่าไงโชว์แบบความแอนความแบบ
อ๋อมันเก่งเหรอมันเก่ง
เกร็งขาสั่นลุกไม่ขึ้นเลย
อ๋อ
ยืนล่วงยืนล้มอะไรเงี้ยใช่ใช่
เออเราถ้าเราเล่าหมดในทีแรกมันก็เข้าใจง่าย
มันกำกวมเหรอครับ
เออ
เออ
แล้วมีแซวไหมมีแซวเขาไหมพอถ่ายเสร็จแล้วจะบอกอะไรเขาบอกอะไรเขา
ก็ได้แค่นั่งมองเพราะว่าจุดที่มันเกร็งอ่ะเราไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้
ไม่พอเห็นมีเขาเดินออกจาก
จุดไหนวะ
เครียดเลยอ่ะ
ออกไอ้นี่มาแซวไหม
หมายถึงว่า
แซว
แซวเขาไหมว่า
ได้ไปแซวเขาไหม
ไหมเออ
เฮ้ยวันนี้
ผมไปคิดเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้
ไม่วันนี้ยูเซ็กซี่จังเลยหรืออะไรกัน
<laughs> เมื่อ อ๋อ
เออหรือว่าบอกเขาว่าอะไร
ก็ภาพดีมากนะภาพสวยมากภาพสวยมากถ้าออกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ
อ่า
save ไว้หน่อยนะ
อ่า
<laughs> หยอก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 
โอเค
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากแฟนมีตของเราปีนี้มาแน่
ปีนี้ยังไม่แน่ใจยัง
อยากมีอยากมี
รอติดตามรอติดตาม
อยากจะมีความ
อยากจะมี
เตรียมกันหน่อยแม้ตะข่าวกับ
ตั้งใจความตั้ง
นี่มัน
ฮะ
ต้องแบบแรงกระเพื่อมตอนนี้เลย
เออมันเรียวมันเรียว
เออ
เออ
ต่อเนื่องเลยต้องถามเรียกคุณหญิงนู่นเนี่ย
เพราะว่าภาพโปสเตอร์มันมีไปแล้วงานที่ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
โอ้เรื่อง โอ้โหเอาถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อยากจะทำให้มันได้ภายในปีนี้ครับอยากให้ได้ภายในปีนี้
รอลุ้นกันนะ
ครับ
จบสวยหน่อยลุ้น
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ